นั่นน่ะก็ขึ้นตรงนั้นน่ะ ทำไมต้องขึ้นตรงนั้นน่ะ
ก็หนูโตแล้วไง
โอ้ยังไม่โตหรอก มันต้องขึ้นตรงบันไดดิ
หนูโตแล้วเนี่ย
เออโตก็ได้เหรอ เอ้ยเดี๋ยวก็ตก แล้วดีๆ เจอ
มือ
ไหนตรงบันไดขึ้นตรงไหนเอาไปไหนอีกอะ
บ้าบ้า บ้า
เขาเล่นกันยังไงอะเล่นบาสอะ
อะไรดิป้าป้า
ลูกบาสไง
อ้าวไปผูกไม่เล่นอ่ะ
ปู่ไม่เล่นหรอกปู่ให้มันเล่น
มันตีแล้วไง ปู่เล่นดิ
แล้วปู่เล่นแล้วใครจะถ่ายคลิปอ่ะ ไหนเขาเล่นกันยังไงอ่ะ
ปุ้ยรีบไปเก็บให้หนูเลยมึงไปนั่งแล้ว
ไปเก็บเองลูก
หนูกลัว
เล่นเองเก็บเองเล่นเองเก็บเอง ไปเก็บมา
กลัว กับหนูเลย
เก็บมาสองอันเลย
เอ๊ะ
อันแหละเล่นสองอันเลย โอ้โห แล้วจะโยนยังไงสองอันเลยเนี่ย
เอ้ยนี่มันนิ่มอ่ะ
มันนิ่มก็อย่าไปเล่นมัน เอาไอ้ที่ไม่นิ่มดิ
อันนี้ยังไม่นิ่ม
นู่นเขาชุดตรงแป้นนู่น
เอ๊ะ
ชุดได้ไหมน่ะ
อะไร
นู่นตรงแป้นน่ะ
เลือกได้
ไปชุดดูดิ <laughs> ชุดได้ไหมอ่ะ นู่นต้องไปยืนตรงนู้นน่ะอีกข้างหน้าแล้วก็ชุดมา โอเคเอาหนึ่งสองสามชุด
อุ้ย
<laughs>
อุ้ยมาอีกแล้ว
ไหน เออมีสองอันเลยเอามา
คุณปู่จีบ
ไปหยิบเอง หนูอยากเล่นหนูก็ต้องไปหยิบเองเอาวางไว้ก่อนอันนึง
โอเค
เออวางไว้ตรงนั้นแหละ มาวางด้วยกันเอาเลยเล่นยังไงทีนี้
มันจะเลือกสีไหนดีอ่ะ
แล้วเลือกอันไหนดีนะ
อันนี้ดีกว่าหนูจะเอานี้ จะปวดนี้ไป
โอเค
มา
ชุดเลย
เออช่วย ฟังหนูหน่อยดิ เออ
หนูก็ชุดไปดิ